อ่านั่นคือเอกลักษณ์ของหลวงพ่อปาน ถ้าปู่บุญเนี่ย นี่นะเอกลักษณ์เขาก็จะอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยแกะท่านั่งแบบเนี้ยอ่าก็จะมีทั้งหน้าที่เป็นสิงหน้ากระบี่กระบี่คือลิง
เทเต็มๆแบบนี้เจอน้อยมาก
อ่าเพราะนี่คือยอดนิยมไอ้สวยๆอ่ะแบบเนี้ย หมดไปตั้งแต่ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วแล้วครับ เครื่องรางที่แพงที่สุดอีกอย่างหนึ่งของปู่บุญ นะก็คือ สิงห์
อืม
อ่า นะเสือ หนุมาน
อืมใช่
ของปู่บุญ นะครับของหลวงปู่บุญเนี่ยนะท่านจะแกะจากเขากวาง
อืม สิงห์ปูบุญ
อ่าท่านจะแกะจากเขากวางอันนี้เสือ
อ่า เสือจิ๋วปูบุญ
อ่าซึ่งอ้าวเรารู้แล้วปู่บุญปู่บุญกับพ่อปานจะคนละเอกลักษณ์
อ๋อ
อ่านะพ่อปานเนี่ยจะรู้แล้วว่าการเจาะปากเจาะฟันเจาะหูเนี่ย
คนละสิ่งกัน
อ่านะครับเกี้ยวโป่งฟ้า นะ นี่หูหนูตาลูกเต๋า หน้าแมว
อืม อืมอืม
อ่านั่นคือเอกลักษณ์ของหลวงพ่อปาน ถ้าปู่บุญเนี่ย นี่นะเอกลักษณ์เขาก็จะอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยแกะท่านั่งแบบเนี้ยอ่าก็จะมีทั้งหน้าที่เป็นสิงหน้ากระบี่กระบี่คือลิง
อ๋อ
อ่ามีสิงหน้าหนุมาน
อ่า
อ่าแล้วก็มีสิง นะครับเนี่ย หน้าหน้าสิงธรรมดาแล้วก็เสือ
สวัสดีพี่โก้มังกรครับว้าวว้าวว้าวแท้เข่ากวาง
แท้ไหม อ่านะถ้าคนที่ รู้ประวัติว่าปู่บุญสร้างพระจากเขากลางเขากลางก็จะเข้าใจ แท้ไหมแท้แท้เพราะอะไรแท้เพราะเก่า อ่าอายุของพระต้องบ่งบอกว่าทันหลวงปู่บุญจึงจะเป็นของหลวงปู่บุญ
ใช่
ก็เหมือนคนน่ะถ้าจะบอกว่าเป็นลูกศิษย์ปู่บุญน่ะก็ต้องแก่อายุเท่าไหร่อ่ะถ้าอายุยี่สิบบอกผมถือเป็นโตให้ปู่บุญก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้พี่
อ่าอายุพระต้องทันหลวงปู่เสกจึงจะเป็นของหลวงปู่
แท้ครับแท้
เป็นไงวันนี้ นี่และอันนี้น่าจะ นี่น่าจะประทับใจ
อืม
น่าจะประทับใจ
โอ้โหนี่ดูง่ายเลย
อ่าไอโจอย่างนี้ดูง่ายต้องดูง่ายอยู่แล้วครับ
พ่อเนียมวัดน้อย
อ่าพิมพ์ที่แพงที่สุดของหลวงพ่อเนียมก็คือพิมพ์งบน้ำอ้อย แล้วสวย
งบน้ำอ้อยพ่อเทียมวัดน้อยอ่า
อ่า งบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
พ่อเนียมพ่อเนียมพ่อเนียม
อ่าเนื้อตะกัวขึ้นสนิมแดง เนี่ยก็คือพ่อเนียมเนี่ยอายุท่านอายุพระท่านร้อยกว่าปีนะ
งบน้ำอ้อยที่ประสบการณ์มากที่สุดแล้วครับ
นะนี่นะอายุร้อยกว่าปีก็จึงขึ้นเป็นสนิมแดง แบบนี้
แท้ดูโคตรง่าย
แน่นอนครับนี่ ซึ่งถ้าเนื้อสนิมแดงที่เป็นปิดตาปู่ยิ้มก็เนื้ออย่างนี้
ใช่
สวยด้วยคือไม่ได้ใช้เลยองค์นี้
อืม เก่าจริงนี่โอ้
ไม่ได้ผ่านการใช้เลย
แท้ดูโคตรง่ายสนิมแดงด้วย สนิมแดงดูง่ายมากครับพี่คมมาเมล่า
อ่ะนะ วันนี้หน้าพระวันนี้โอเคไหม
โอเคพี่รายการแรกเลยครับพ่อเนียม
โอ้โหแล้วถ้าอันนี้ลงมาในรายการนี้
โอ้โห สุดจริง
นี่
โอ้โหพี่ ต้องเอาทิชชู่หรอกเขาไม่เห็นพี่
แรกเหรอ
อืมรุ่นแรกพี่เนี่ย
สวยสวยสวย
นี่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะ
โอ้โห
นี่หลังเป็น จี ดี สามองค์
โอ้โหสวยจัดเลยเนี่ย
ถ้าแท้ต้องผิวแบบนี้
มีเหรียญนะ
อืม
อ่าถ้าแท้ต้องผิวแบบนี้เอามาลูกนี่ <coughs> ต้องบอกว่าตอนนี้เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะประเมินค่าไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วพี่ คนห้ากันน่าดู
ประเมินค่าไม่ได้แล้วเพราะว่าหลวงพ่ออุตตมะนี่นะขนาดปิดตาเนี่ยจากหลักพันยังหลายหมื่นแล้วอะ
ใช่ รุ่นแรกนี่แยกกันออกบอกกันได้แล้วรู้ละ ลูกอมพ่อเนี่ยมีไหมครับปู่บุญสร้างเสือด้วยเหรอครับมีหน้าผมมีเสือไม้เป็นยันของหลวงปู่บุญ
แจ๋วเลย
เหรียญพ่ออุตตมะรายการแรก โอ้โห
พ่ออุตตมะรุ่นแรกเหรียญนี้
สุด ขาทองคูทองพี่
ทองก็ต้องมีสามหมื่นอ่ะ
โอ้
ก็ต้องสมศักดิ์ศรีครับ
โห
ทองนี่เลี่ยมงานดีมากเลยนะ
อืม งานดีมากพี่
อันนี้ค่าแรงแพงเพราะเมืองกาญเนี่ยเขามีร้านจิวเวลรี่ไง
อ๋อ
อืม
ทั้งยกซุ้มทั้งโปเต้ทั้งไข่ปลามาหมดเลย
ตอนนี้หายากมากเลยครับรุ่นแรกของพ่ออุตตมะนะครับ
อมตะเลยสุดยอดครับสวยจริงสวัสดีพี่ปีเตอร์ครับ
อ้าวสองนาที
สองนาทีเปิดแรกมาเวลาเดิน
สองนาที
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับเปิดแรกครับทองกระเช้าแบบนี้ถ้าทำใหม่ตอนนี้ต้องมีสามหมื่นกว่า
โอ้ย ทองทองนี่สุดยอดมากครับอลังการมาก
อ่า
โอ้ต้องบอกว่านี่เหรียญหลวงพ่ออุตตมะรุ่นแรก
อยู่ที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย เหรียญเปล่าสวยๆแบบนี้ก็ต้องมีสองหมื่นแล้วครับ
โอ้ย ยังไม่ได้ค่าทอง
สองหมื่นซื้อ
อาจารย์
เลย
ไม่ได้หลวงพ่ออุตตมะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ค่าทองเลยล่ะครับ
มาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะ ก็จะเหมือนเหรียญรุ่นแรกพ่อเงินนายหอมในอนาคตก็จะเหมือนเหรียญรุ่นแรกปู่โต๊ะในอนาคตนั่นแหละครับ
อืม อยู่ที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นห้าพันบาทแล้ว มาที่สองหมื่นห้าพันบาทมาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สามหมื่นห้าพันบาทแล
ลูกลูกพี่ผมไปไหนวะลูกพี่ผมอะ
้ว
โหแล้วบอกว่าวันนี้จัดให้รายการแรกกับเหรียญหลวงพ่ออุตตมะ โอ้อันนี้คือแขวนนี่ นะอันนี้คือเหรียญเดียวเนี่ยคุณแขวนเหรียญหลวงพ่ออุตตมะคุณของานใหญ่ๆนะสำเร็จได้นะทุกทุกงานนี่ นะ เกินมูลค่าเหรียญใครที่มีเหรียญหลวงพ่ออุตตมะแขวนคอคุณอุ่นใจได้เลย
มาที่สามหมื่นแปดพันบาทแล้วเหรียญเปล่าก็มีสามสี่หมื่นแล้วราคานี้พระแถมทองอยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทมาที่สี่หมื่นบาทมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สี่หมื่นสองพันบาทมาที่สี่หมื่นสามพันห้าร้อยมาที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าอันนี้เหรียญเนี่ย ไม่มีราคากลางสำหรับเหรียญรุ่นรุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะตอนนี้แล้วคือหลวงพ่ออุตตมะตอนนี้วัตถุมงคลท่านเนี่ยที่สุดแล้ว เหรียญเก็บให้สุดต้องหยุดที่รุ่นแรก
อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ ปิดไปที่ พี่ สุพจน์นะครับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถ้วน
โอ้โหนี่
ใครเก็บนี่คือสุดยอดเลยครับรุ่นแรกไม่มีลงราคามีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ก็คือเวลาเก็บอะไรอ่ะคุณเก็บพระที่
หายาก
ท่านมีความนิยม แล้วเก็บให้ได้รุ่นหลักๆยอดนิยม
สุดยอดครับสะสมหลวงพ่ออุตตมะพลาดไม่ได้กับเหรียญรุ่นแรก อมตะยอดนิยมแล้วเหรียญรุ่นนี้ แสดงว่าชอบเสื้อ
อันนี้เป็นเครื่องรางที่
โอ้ย
ที่ตัวจริงๆหลักแสนนะ หลักแสนมานานแล้วแล้วก็ไม่ค่อยเจอตัวจริงๆ
มาเสื้อเสื้อที่นันทภูมิ
อ่าถ้าตัวจริงๆหยิบมาต้องเข้าใจง่ายแบบนี้
มีลงหนังสือเล่มใหญ่ปู่บุญ
คือของแท้เนี่ย หยิบมาเนี่ยเราเราจะเห็นความเก่าเห็นศิลปะเนี่ยเข้าใจชัดเจน
ใช่
นะครับ
แบ่งเท่าไหร่อาจารย์องค์นี้
นี่ต้องบอกว่าเครื่องรางอ่ะท่านไม่ได้มีเยอะท่านมีจำนวนน้อยนะในการที่คุณจะได้ นะ เห็นเครื่องรางแท้ๆเนี่ย ไม่ง่าย ผิดห้าหมื่นเสือเมื่อกี้พี่จะลงให้หกหมื่นแล้ว
อ่า อ่า นี่ปิด ปิดห้าหมื่นครับ เสือปิดสิ่งหกหมื่นแบ่งได้ไหม
อันนี้เสือครับ
เป็นเสือครับพี่
ถ้าลองจากพ่อปานคลองด่านก็ปู่บุญเนี่ยนะครับ นี่ฮะปู่บุญวัดกลางบางแก้วท่านสำเร็จหัวใจเสือสมิงท่านแปลงร่างเป็นเสือได้
ผู้บุญนะนะพี่
ใช่วิทวียังคุยกับผมเรื่องเสือปู่บุญอยู่เลย
อื ม
นะแล้ววันนี้ก็ได้มาอ้าว งั้นให้รายการสุดท้าย
เสือตัวเปล่าก็เป็นแสนแล้ว
นี่รายการสุดท้าย
ตาของ ตาของท่าน เหมือนเสือสมิงลองสังเกตดู
อ่าท่านสำเร็จวิชานะหัวใจเสือสมิงไม่ไม่กี่องค์ที่สำเร็จ นะครับ <coughs> แล้วท่านก็แปลงร่างเป็นเสือไงที่ พอหวดมาลองของอะ
เขียนใส่มือไหมครับพี่นันทภูมิบอก
เขียนแล้ว
<laughs> เขียนแล้วครับพี่นันทภูมิมาแล้วครับเปิดแรก สามหมื่นบาทเวลาเดินแล้วนี่คือเครื่องรางในตำนานเลยครับเสือปูบุญ
นี่คือองค์ที่ผมเล่นมายี่สิบกว่าปีอะได้องค์ที่สอง
องค์ที่สองดิ
เอาชีวิตเองไม่เคยเห็นแล้วกันแบงค์
เออใช่ผมก็พูดไม่
หมดไปตั้งแต่ก่อนหนูจะโตแล้วลูกจริงๆ
ใช่ <laughs> เสือปูบุญเจอน้อยถึงน้อยมากๆ
อ่า คือของท่านเนี่ยทำไม่หลักสิบอยู่แล้ว แล้วก็หมดไปก่อนหนูจะโตแล้วลูก
เอาง่ายๆเห็น เห็นน้อยกว่าเสือพ่อปานอีก มาที่
เสือพ่อปานจริงๆอ่ะก็น้อยแต่ที่เห็นเยอะเพราะมันปนเก๊ด้วย
อืม อ๋อ
เสือพ่อปานจริงๆก็น้อยเสือปูบุญก็น้อยครับ
มาที่สามหมื่นบาทมาที่ห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายบอกตรงๆนะครับเสืออันนี้ผมว่าสามแสนยังถูกเลยกับความหายาก
แล้วก็พุทธคุณนะครับนี่นะพุทธคุณ
อื ม
นะเสือปูบุญนี่คือหมดจากวงการไปนานของแบบนี้คือไม่มีลดคุณค่าครับมีแต่
มาที่หกหมื่นบาทมาที่หกหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
มีแต่เดินไปไหนอ่ะคนต้องขอ ขอเช่าไม่ไม่ใช่เราไปง้อขายนะต้องมีมีแต่คนง้อเช่า
ของดีจริงๆ
อันนี้เลี่ยมพร้อมใช้ครับ
อยู่ที่หกหมื่นสองพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ หนึ่งในเครื่องรางตำนานครับเสือปูบุญ
อย่าไปเสียดายตังค์ ผมบอกเลยนะของแท้เนี่ยคนที่อยู่ในไลฟ์ผมนะมีโอกาสได้เห็นก่อนมีโอกาสได้ใส่ประมูล นะครับหลายหลายองค์ที่เวลาลงย้อนหลังไปแล้วเนี่ย นะ คนที่แบบอยากได้มาขอว่า ยังอยู่ไหมยังอยากได้ตามนะ YouTube ตาม TikTok เยอะ
จะมีมุนจะมีบุญได้เห็นอีกทีเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยราคาสุดท้ายมาเดียวหมื่นสองพันห้าร้อยมาเดียวหมื่นสามพันบาทมาเดียวหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้คือหลักแสนไม่ได้มีหรอกครับหลักหมื่นนะ
มาเดียวหมื่นสี่พันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาเดียวหมื่นห้าพันบาทแล้ว
พี่ๆใส่ราคาการทำร้ายจิตใจมาก นี่อันนี้ถูกกว่าเจ้าสัวสองเนื้อเงินอันนี้ยังถูกกว่าเต่าบุหรี่รุ่นแรก
ใช่ อยู่ที่หกหมื่นห้าพันห้าร้อยมาที่หกหมื่น มาที่เจ็ดหมื่นบาทที่พี่พ่อปู่โกรกกรากโกรกกรากครับ
นี่จริงนะผมยังคุยกับเรื่องเสือปู่บุญกับพี่ทวีอยู่เลย
อืม
ว่าท่านเนี่ยแปลงร่างเป็นเสือได้ท่านสำเร็จวิชาหัวใจเสือสมิง เพื่อนๆไปเปิด YouTube ก็จะเจอนะที่พ่อฮวดเนี่ยท่านมา พ่อฮวดวัดมโนรา
ใช่
นะครับท่านก็มาแสดงฤทธิ์
อืม
อ่าที่วัดกลางบางแก้ว นั่นแหละครับ ปรากฏว่า นะปู่บุญก็เลยแปลงร่างเป็นเสือ นี่ ให้ดู ต้องบอกว่า ผู้ที่จะสำเร็จวิชาหัวใจเสือสมิงเนี่ยมีปู่บุญ มี ปู่จีนเจ้าเจ็ด ปู่เอี่ยมวัดหนัง
อืม
พ่ออินวัดโบสถ์ นะฮะ หาไม่เจอหรอกครับ คนที่ เล่นพระ ระดับสามสี่สิบปีจะรู้ว่าสิงห์ปู่บุญหรือเสือทั้งสิงห์ทั้งเสือเนี่ย นะครับสิงห์เสือหนุมานปู่บุญเนี่ย ที่แกะจากเขากวางเนี่ย หลักแสนตั้งแต่ เครื่องรางที่เพิ่งมาดังเนี่ยหลักร้อยอ่ะหรือเป็นม้าแจกม้าแถมอ่ะเป็นของในตำนานแต่เราไม่ค่อยเห็นตัวจริงวันนี้มีโอกาสได้เห็นตัวจริง
แปลงเป็นเสือเดินหายไปหลังวิหารพี่บ้านอะไรที่เมืองเชียงรายสุดยอดครับพี่พ่อปู พี่พ่อปูโกกากมาแล้วสวัสดีครับ ให้สุดค่ำคืนนี้ต้องพ่อเนียมวัดน้อยอีกชิ้น
นะ
โอ้
ขอ นะ โอเค สาม นะโอเคครับ นะพระอาจารย์พ่อปู่นะครับ อื
พี่อ่าพรบอเลสบอกว่าพ่อเนียมอีกรายการนะครับ สวัสดีพี่พรปวเรศด้วยนะครับ โห ช่ำ ของแท้ๆหาชมยากแล้วยุคนี้
อนุภาพพุทธคุณบารมีนะครับ
พี่พรปวเรศ แล้วก็พี่ณรงค์เดชถ้าโยมขาดทุนก็ไม่ขอรับอาจารย์พอปูโกกราก
นะฮะไม่ขาดครับอาจารย์ครับนะ
งบน้ำอ้อยปิดท้ายลงสวยๆ
ขอบคุณครับพี่มังกรใต้นะอ้าวนี่
มาแล้วจักรพรรดิงบน้ำอ้อยตะกัว อ่า พอเนียมวัดน้อย โห องค์นี้สวยพี่ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับพ่อเนียมพิมพ์อื่นนิยมไหมครับอาจารย์
นิยมทุกอย่างที่เป็นของท่านแต่งบแพงสุด
น้ำมนต์ข้าได้เสกไว้แล้วโหสุดๆครับ
การที่คุณจะ เสียปัจจัยจ่ายตังค์ กับอะไรสักอย่าง
สามแสนต้องมีองค์นี้ มา
คือจริงๆงบพ่อเนียมสวยๆอ่ะก็ต้องว่ากันที่สองสามแสนนี่เป็นราคาที่ยืนยงคงกระพันมาตลอดเวลาสามสี่สิบปีครับมันเสถียรด้านคุณค่าและกับพระยอดนิยมฮะ
พี่คมอเมล่าบอกสวยโห มาดูรายการนี้แหละครับถูกใจพระเครื่องที่สุดแล้วเก่าจริงอะไรจริงไม่ต้องมีใบเซอร์
อ้าว รายการสุดท้ายแล้วนะงบน้ำอ้อย สวยๆพระเปล่าๆต้องเท่าไหร่เมื่อเมื่อสวยๆหาไม่ได้อ่ะ ขนาดสึกๆอ่ะก็ยังต้องเป็นแสนอ่ะ สวยไม่เห็นแล้วเพราะสวยที่เขาเก็บกันไปหมดตั้งแต่ยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว
เทเต็มๆแบบนี้เจอน้อยมาก
อ่าเพราะนี่คือยอดนิยมไอ้สวยๆอ่ะแบบเนี้ย หมดไปตั้งแต่ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วแล้วครับ
ดูง่ายมากครับแท้ดูง่ายจริงสวยสมบูรณ์จริงๆ
อ่าที่มีประเด็นกันนั่นรายการไหนพี่บอกด้วยนะ
นะครับ พระเจ้าสิบพระองค์ผู้ชนะสิบทิศบาบาดาลบวกฟ้า แปดเท่ากับสิบอ๋อ
โหต้องบอกว่าองค์นี้
สุดจริงพี่ขอความรู้ทีครับ
ไม่ได้ใช้เลย
ทำไมพิมพ์นี้เรียกงบน้ำอ้อยพี่อ่าพี่ณัฐวุฒิ
ก็สมัยก่อนน่าจะเป็นนะคล้ายๆกับงบน้ำอ้อยอ่ะสมัยก่อนนะ นะคือน้ำอ้อย เขาต้องมีการฝาดหรือการเทอะไรสักอย่างมาแต่ถ้าสมัยนี้เขาบอกเรียกคล้ายๆพิซซ่า
ไม่อ้อยอ่ะพี่เวลาฝานออกมา
อ่าเวลาฝานอะตรงแกนอะใช่
โดนแกนมันอ่ะโดนแกนอ่ะมันจะเหมือนมันจะเหมือนมันจะเหมือนอย่างเงี้ยแหละ
ผมคิดว่าอ้อยเนี่ยเวลาฝานมาแล้ว
อืมอืมใช่ใช่
นะ ในแกนของนะ ข้างในอ่ะ จะเหมือนกับเป็นแว่นๆอ่ะแล้วก็คล้ายๆกับลักษณะพระพิมพ์นี้ของหลวงพ่อเนียม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพิมพ์เนี่ยเขาเรียกพิมพ์ชุมนุมเทวดาครับ
อ่า
แต่หนังสือพระนะเขาเซียนโบราณเขาเปรียบเปยเรียกกันมาว่าคล้ายงบน้ำอ้อย นะครับก็ เรียกพิมพ์อะไรก็แล้วแต่แต่ให้รู้ว่านี่คือวัตถุมงคลหลวงพ่อเนียมที่ยอดนิยมที่สุดในประเทศไทยครับ ตลอดชีวิตการเล่นพระเนี่ยน่าจะราวๆสักสิบองค์เศษ ผมไม่เคยเจอสวยเท่านี้
คนนี้มาน้อยอะเบ
ใช่เก็บอะไรเก็บชนะเก็บไม่ได้พระสวย
น้ำอ้อยวงตอนเด็กๆกินกับข้าวเหนียวครับ
ครับ
เหมือนอ้อยฟั่นสมัยก่อนโอ้โหลายลายภูมิปัญญา
อ่านั่นแหละก็คือนะผมก็เกิดไม่ทัน
อืมอืมใช่พี่เคยกินอ้อยป่ะ
นะเพราะว่าพระพิมพ์เนี้ยเขาก็เรียกกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ
อืม
เราก็เรียกตามเข้ามาอันนี้องค์พระนั่งสมาธิยังเห็นชัด
ใช่ ได้ความรู้เลยครับอ่าเป็นศาสตร์ตำราการเรียนมาจากนิกายมหายาน ประมูลเลยครับอ่า เขาเป็นห่วงพี่
ขอบคุณครับ
สวสวัสดีครับพี่กวีวัฒน์ครับปิดด่วนแปดหมื่นพี่วีนิธิสวัสดีครับพี่ แลไอเทม ประมูลเลยครับเจอแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยพี่โคมาเมล่า
ก็ต้องบอกว่า องค์นี้ที่ผมถือนานอ่ะเพราะนี่สวยที่สุดในชีวิตที่เคย ได้งบน้ำอ้อยมาแล้ว
ยังไม่ได้พิมพ์คำว่าเริ่มนะครับสวัสดีพี่พ่อคุณทูลหัว
นะฮะ
นะครับสวัสดีครับ มาแล้วครับเปิดแรกห้าหมื่นห้าพันบาทครับที่พี่สุพจน์มานะสั่งเวลาเดินแล้ว มาที่พี่วีนิธินะครับแปดหมื่นบาท มาที่พี่วีนิธินะครับแปดหมื่นบาทท้วน
นี่เป็นงบน้ำอ้อยที่น่าจะสวยมากๆสวยชนิดที่เรียกว่านะฮะสมบูรณ์
มาที่ เก้าหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งแสน บาทแล้ว
อันนี้สมบูรณ์สุดๆจริงๆครับ
ที่แบ่งขายกันไปล่าสุดก็เป็นล้านนะอาจารย์
เอาว่างบน้ำอ้อยสวยๆเนี่ยเขาไม่มีราคากลางครับเป็นพระเหมือนความฝันไปแล้ว ก็แสนนึงนี้เพิ่งจะเท่ากับอะไรได้นะ พระใหม่ๆอ่ะปูหลิวปูทิมพ่อกวยนี่ยังถูกกว่าหนุมานพ่อกวยนะยังถูกกว่าเหรียญพ่อกวยออกต่างวัด นะครับ ตั้งสติเอาเลยครับ ตั้งสติเอาเลยนะครับผมเขียนราคาใส่มือไว้แล้วตั้งสติเอาเลยพี่ๆเหลือเวลาสิบวินาทีสุดท้าย
สิบวินาทีสุดท้ายนะครับ
ใส่เท่าไหร่นะตอนนี้
มาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทแล้ว โอกาสผ่านเข้ามาในชีวิตไม่กี่ครั้งครับมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
โอกาสเป็นของคนที่มีทุนทรัพย์และอยู่ในไลฟ์นี้วันนี้ตอนนี้เท่านั้นครับ
มาที่หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันบาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งแสน สองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย ใครจะมีบุญบารมีได้ครอบครองของดี
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
มาที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทราคาสุดท้าย
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิต นะครับ
ปิดไปที่พี่ ปิดไปที่พี่ วีนิธินะครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทถ้วน
นะผมคิดว่าราคาเนี้ยก็น่าจะนะ แบ่งปันที่สุดในประเทศไทยแล้ว นะครับ องค์นี้นะเอาจริงๆว่า ผมเชื่อนะแสนแปดก็ไม่ก็ในสายเขาก็ไม่ขาย ก็ดีใจครับที่ทำให้ คนที่ติดตามไลฟ์อยู่เนี่ยได้รู้ว่าพระเครื่องเนี่ยเขามีมูลค่าจริงๆมีคนใส่กันจริงๆถามว่าผมต้องเขียนใส่มือเพราะอะไร ผมต้องเซฟ พระเครื่องผม นะเพราะถ้าเกิดไม่ขาดทุนนะผมให้หมดแต่ถ้าขาดทุนผมให้ไม่ได้ นะครับอ้าวนี่ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ
ยอดคนครับอาจารย์โอ๊ตเซียนตัวจริงสวยราคานี้ห่างเยอะเลยอยู่ที่เดิม
กราบขอบพระคุณแฟนเพจทุกท่านมากๆขอคอมเมนต์เกี่ยวกับไลน์นี้ชื่นชอบไลน์นี้กดนะเก้าเก้าเก้าไว้ให้กัน